ทุกคนเบื่อไหมครับ เวลาที่ดูคอนเทนต์ต่างๆ ฟัง The Ghost หรือฟังเพลงยาวๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับผม YouTube Premium ในราคาถูก หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากราคาปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า และสามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้อีเมลตัวเองต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง Poppulu ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน รับประกันจากทางช่อง Poppulu ได้ชัวร์ และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เอ็น เอฟ Theater หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ o Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเรามาอยู่กันในซีรีส์ดองการ์ด SVIP นะผม X กับ BP Deal นะครับผม Full Team LN บวกห้ากันนะครับนะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี เก่าๆก็สามารถกดที่ตัว ไอ ด้านบนขวามือได้เลยนะครับผม ก็ซึ่งทีมเราตอนนี้มันครบแล้วนะ แล้วก็เสริมสำรองมาได้แล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทีมมันก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันป่ะ โอเคก็นี่เลยนะ เป็นทีมของเรา Full Team LN นะครับผมนะ ออกมาเป็นประมาณนี้นะ คือครบแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วก็มีสำรองแล้ว ซึ่ง อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาดองแบบเปิดการ์ดเพื่อมาซื้อสำรองเพิ่มกันนะครับ ก็ทำภายในสิ้นเดือนเนี้ย ภายในสิ้นเดือนมีนาก็ได้เท่าไหร่สำรองเท่าไหร่เท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็เนี่ยใช้ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวดอง อี พี นี้อีกได้ M เท่าไหร่ก็ไปซื้อสำรองมาประมาณนั้นนะครับผม โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูการ์ดที่เราดองกันมานะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูกันป่ะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นการ์ดที่เราดองกันมานะเจ็ดวันนะครับแต่ยังไม่มี BP Deal นะครับเพราะมันยังไม่มาสักทีนะ มันน่าจะมาหลังจากวันที่สิบห้านี่แหละมั้งนะ BP Deal นะครับก็จริงๆ quest อันนี้เราเสร็จแล้วด้วยนะไอ้ตรงเอ่อ quest ของ อ่า standard เนี่ยเราได้แล้วนะใบนี้ใบหนึ่งเราเลือกเป็นใบร้อยหกถึงแปดนะครับก็เราซื้อ part อันนี้เรียบร้อยนะครับคือเราเหลือ cash อีกห้าหมื่น cash อะคือเอาไปซื้อ BP Deal ไง แต่คิดคิดอยู่ว่าจะซื้ออันนี้แต่ดูทรงไม่น่าซื้อแล้วเพราะ quest มันทำยากด้วยเป็น ไอ ดี ไก่ด้วยไงเอ้ยเป็น ไอ ดี แบบดองเฉยๆไม่ได้ค่อยได้เล่นอะ ก็เลยเก็บไว้รอ BP Deal แล้วกันนะครับผมเนาะก็ การ์ดเป็นประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปรับการ์ดแล้วไปเปิดกันดีกว่านะไปดูกันไปครับผม โอเคนะครับผมก็ได้ขายนักเตะออกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จริงๆก็ ตัวหลักๆแพงๆออกแล้วเหลือพวก สองสามพัน ยังไม่ออกก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรับกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก็ อี พี นี้ตังมีอยู่ สามหมื่นหกพัน ล้านนะก็แลกบงแลกเปลี่ยนอะไรได้ตังมาด้วยนะครับ หลายพันอยู่นะหลักพัน ก็รับกันเลยครับได้อีกประมาณ สามหมื่น นะครับเดี๋ยวใส่คูปองแป๊บนึง ก็บัตเกกับฮาชินสันนี่คือตัวละหมื่นก็ใช้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะอืมช่วยได้นิดหน่อย นะครับแล้วอันนี้ก็โอเว่น สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเศษๆให้มันครบเท่าไหร่ดี จะเป็น สี่หมื่น เอ็ม พอดีอ่ะแต่ต้องรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหน่อยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ ทั้งหมดก็ สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับก็รับแบบมี SVIP กับ ไอ GR ด้วยนะครับก็ใครที่สนใจ จี ซี เอ ไอ GR ของ FC Online นะครับก็สมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม บอกมาจากช่อง poppulu ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะครับโอเคก็ รับเลยแล้วกัน สามหมื่นสามพัน นะครับรวมเป็นก็น่าจะประมาณ เจ็ดหมื่น ไป โอเคครับผม เจ็ดหมื่น ล้านนะครับโอ้โหเอาเรื่อง ก็ที่คิดไว้จริงๆอยากได้นี่เลยนะโรนัลดินโญ่นะครับคืออยากได้อยู่แต่ว่า มันแพงไปไหม <laughs> นะครับ มันก็ดีแหละแต่ว่ามันจะแพงไปไหมสำหรับดินโญ่ก็เลยคิดว่าแบบเบคแฮมไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ ถ้าเอาเดลอาจจะได้เบคแฮมด้วยมั้ง หรืออาจจะไม่พอเพราะ สามหมื่น กับอีกสี่หมื่นไม่พอขาดอีกประมาณ ห้าพัน เอ็ม ถ้าขายตัวนี้ออกก็น่าจะพอพวก อะไรพวกนี้น่าจะพอ อืมถ้าเน้นแบบว่าสองตัวก็คงต้องเป็นเบคแฮมกับเดล ประมาณนั้นนะเดี๋ยว ดูอีกทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวว่ากันนะครับถ้านักเตะออกเพิ่มแล้วเดี๋ยวไปดูกันในทีมในทีมอีกทีเนาะว่าได้ตัวอะไรมานะครับไปดูกันไป โอเคครับผมก็มาอยู่กันในทีมแล้วนะตอนนี้ อี พี ที่แปดนะได้เพิ่มสำรองมาอีกสองคนเลยนะครับนะเป็นทางด้านของเดลเปโลกับเดวิดเบคแฮมนะครับ สองตัวนี้รวมยอดก็ประมาณเท่าไหร่นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเนาะก็นักเตะขายออกอีกพอดีก็เลยซื้อมาเลยนะครับสองคนนี้นะ ก็ถือว่าได้นะไม่ต้องแบบลงคนเดียวดินโญ่ เจ็ดหมื่น ล้านจริงๆมันก็ดีนะมันเก่งนะดินโญ่แต่ว่ามันได้ตัวเดียว ซึ่งทีมเราต้องการสำรองนะครับเราก็เลยเอาเป็นเออเบคแฮม นะซึ่งเบคแฮมเราก็เล่นแผนเล่น ซี เอ็ม ตรงกลางได้ด้วยก็ถือว่าเออแบบว่า โยกๆไปเล่น ซี เอ็ม ได้ตรงเนี้ยนะครับประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเปโลก็ปีกได้กลางลุกได้ละกันนะครับเพื่อสำรองกลางลุกนะครับ นะเนี่ยกาก้ากับเน็ตเวทแล้วก็เอาลงไปก่อนเนาะเดี๋ยวลองสองคนนี้ก่อนละกันนะครับผม ประมาณนี้นะ สำหรับทีม ฟูลทีม LN นะครับใน อี พี ที่แปดแล้วนะครับก็ถือว่า อี พี ที่แปดนี่ถ้านับเป็นเดือนจริงก็ประมาณสองเดือนเต็มแล้วนะประมาณนั้นนะครับสำหรับทีมนี้เนาะ โอเคก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้เนาะใครที่ชอบใจการดองการ์ดทำทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปกันเนาะว่าเออนักเตะพวกนี้ที่เราได้มาเล่นเป็นยังไงนะครับ โอเคครับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับไปดูไฮไลท์กันไป
มาร์กอส เบคแฮม เชฟเชนโก
โอ้โหยิงลูกนี้ หยุดดีมาก โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิด
อองรี่หยุดได้ดีลูกนี้ได้ยิง ทำประตูได้ ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
บางทีกองหลังนี่ก็ต้องพึ่งพาโชคอยู่เหมือนกันนะครับแต่คราวนี้โชคไม่ดีเอาซะเลยครับบอลตก
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานยิงได้เฉียบขาดทีมสกอร์นำแล้ว วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆ ยัดเข้าไปได้เลย เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู เป็นใบเหลือง โอ้อย่างนี้โดนเหลืองเหรอครับ
มาร์กอส
ทำท่าจะเปิดบอลลูกเสมอกันอยู่นั่นคือสกอร์ที่เท่ากัน โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับออกสนาม
มาร์กอส เนตเวด
โอกาสได้บอลในกรอบ โอ้โหแฟนโดตอเลสทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ ทีมที่เป็นรองแต่วิธีการดีใจสู้นำมาสู่การได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ
เป็นช่วงเวลาที่ไม่ธรรมดาเลยแหละครับ ในวันที่ไม่มีใครมองว่าพวกเขาจะทำได้แบบนี้
ตีไข่แตกไล่มา สองหนึ่ง มีโอกาสเปิดบอล นั่นเข้าทางผู้รักษาประตูแน่นอน วันนี้ผู้รักษาประตูดูฟอร์มแกว่งแกว่ง
มัลดินี่
ส่งคืน
มัตเทอุส กาก้า
ทำท่าจะเปิดบอลอองรี่
มงสวยเลยครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม โอ้โหมาดูรีเพลย์ครับคุณปฐมภพว่ายิงไกลลูกนี้หมดจดแค่ไหน
แนวรับก็คาดไม่ถึงแล้วครับ เจอลูกแบบนี้เข้าไป
โฉบแทรกเข้ามาโขกได้อย่างเด็ดขาดจริงๆครับ
กะจังหวะขึ้นโขกได้ดีจริงๆครับลูกนี้ แล้วก็มงได้อย่างแข็งแกร่ง
บอลตรงตัวผู้รักษาประตู เตะมุมโดยกาก้า เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู เล่นบอลอย่างชาญฉลาด โยนบอลมา ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ยิงทิ้งห่างออกไปสองประตูต่อศูนย์
Upside down.